สวยหอม ดอกลาเวนเดอร์ ออกดอกตลอดปี แต่พอช่วงหน้าหนาวก็จะออกดอกเยอะหน่อย ผึ้งมา ตอมน้ำหวาน มาดูดน้ำหวานตลอดวันเลยนะคะ สวยหอมหอมมาก ผึ้ง <laughs> ผึ้งมาตอมน้ำหวานเยอะมาก พยายามจับภาพเอาเอาที่ตัวผึ้ง นี่ นี่ กำลังเพลินเลย ดูดน้ำหวานเพลินเลย สวยหอมจริงๆค่ะ กอนี้ใหญ่มาก คงจะปลูกนานแล้ว ที่ เขาจัดสวนข้างหน้ารุ่นนี้มาตีปิงปอง นะคะ กอใหญ่มาก จะสองปีแล้วที่เห็นที่ที่มาตีปิงปองที่นี่นะคะ ก็ยังก็ดอกก็เยอะอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดปีเลย เป็นเป็นไม้ประดับที่มีเสน่ห์มาก ลาเวนเดอร์ สวยหอม ปลูกเป็นไม้ประดับนี่ออกดอกให้ชื่นชมตลอดปีเลยนะคะ ก็จะออกดอกที่ปลายยอดกิ่ง พอดอกแห้งก็ตัดแต่งออกไปก็พอแตกยอดใหม่ก็ ถึงเวลาก็ออกดอก สวยหอมจริงๆ ลาเวนเดอร์ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ